จังลาก่อนนะ เฮ้ยแล้วเขาเนี่ยเป็นผอ.จริงๆหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะคะบ้านเห็ดจิ๋วนะคะอยู่ตรงนี้ด้วยนะคือพลังเนี่ยค่อนข้างน่ากลัวเลยนะคะ
Damn.
อันยองสวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะแล้ววันนี้ก็กลับมาอยู่กันในเกม Sakura School Simulator นะคะวันนี้นะคะปอจะมาทำเรื่องสุดแปลกนะคะ EP ที่ 4 แล้วนะคะทุกคนใครที่ยังไม่ได้ดู EP ก่อนหน้านี้นะคะอย่าลืมไปดูกันด้วยนะคะทุกคนจะบอกว่าเกมซากุระนะคะมีเรื่องแปลกๆนะคะโคตรเยอะเลยนะคะแล้วเราก็เป็นคนที่แบบว่าขี้สงสัยใช่ไหมคะและปอก็เชื่อว่าน้องๆหรือว่าเพื่อนๆเนี่ยก็ต้องรู้สึกเหมือนปอกันนั่นแหละค่ะทุกคนวันนี้นะคะปอก็เลยจะมายกนะคะ5ข้อสุดแปลกนะคะเหมือนเดิมเลยนะคะจะบอกว่าแต่ละข้อในวันนี้นะคะทุกคนแปลกโคตรๆเลยค่ะไปค่ะไปดูข้อที่1กันดีกว่านะจ๊ะข้อที่1ในวันนี้นะคะคือเพื่อนๆคะเคยมีใครสงสัยไหมคะว่าทำไมเมื่อเราเนี่ยโดนรถชนนะคะแต่พวกเขานะคะกลับไม่โดนตำรวจจับนะคะแต่พอเป็นเราเนี่ยไปชนชาวบ้านนะคะกลับกลายเป็นว่าตัวเรานี่แหละค่ะที่โดนตำรวจไล่จับแล้วก็ไล่ยิงด้วยนะคะอันนี้คือความเป็นธรรมอยู่ตรงไหนคะทุกคนแต่ก่อนอื่นเลยนะคะขอพารุ่นพี่เนี่ยมาส่งไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะเอ๊ะหรือว่าเราเนี่ยจะให้รุ่นพี่นี่แหละค่ะเป็นคนที่โดนชนดีไหมเพราะว่าถ้าเราเนี่ยไปเป็นคนที่โดนชนใช่ไหมคะก็คือต้องเกิดใหม่เนาะงั้นเดี๋ยวปอจะมาเล่นตัวรุ่นพี่เรากันนะคะทุกคนมา รุ่นพี่ครับขอโทษนะแต่ว่าวันนี้รุ่นพี่เนี่ยคงต้องทำหน้าที่แทนยันจังแล้วกันนะคะเดี๋ยวเราจะรอให้มีรถมานะคะทุกคนนี่ไง รถมาแล้วยันจังลาก่อนนะ เฮ้ยเราไม่เป็นไรเลยนะยันจังวิ่งไปไหนก็ไม่รู้นะแต่ว่าตอนนี้นะคะก็คือ มันขับชนเรานะคะโดยที่ไม่ลงมาดูเราเลยนะคะแล้วก็ไม่มีตำรวจนะคะคนไหนมาเลยนะคะรอรอรอ เราขิดจนได้นะคะทุกคนอ๋อ ก็คือยันจังนะคะวิ่งมาโรงเรียนทำไมนี่เธอไม่รู้หรอว่ารุ่นพี่เนี่ยโดนรถชนอยู่หน้าโรงเรียนน่ะทุกคนค่ะดูตอนนี้นะคะว่าไม่มีตำรวจนะคะออกมาจากสน.เลยนะคะผมทอทั้งรุ่นพี่ <laughs> ขอโทษนะคะตอนนี้คือรุ่นพี่กำลังนอนนะคะนอนรอเหรอคะ มานี่ค่ะเดี๋ยวเราจะพารุ่นพี่นะคะไปโรงพยาบาลกันดีกว่าเนาะไม่แน่ใจว่ามันชุบได้หรือเปล่านะคะอ้อ อันนี้ปะวะ นี่ไงทุกคนรุ่นพี่ฟื้นแล้วนะคะเฮ้ยโคตรดีเลยนะจ๊ะเนี่ยโอ้เมื่อกี้นี้ฉันเป็นอะไรไปหรอก็นั่นเลยค่ะเป็นข้อสงสัยข้อที่1นะคะว่าทำไมพอรถชาวบ้านเนี่ยขับชนเราแล้วเขาถึงไม่โดนตำรวจจับนะจ๊ะไปค่ะไปข้อที่2กันดีกว่านะคะทุกคน และเราก็มาโผล่ที่สวนสนุกแห่งนี้นะคะทุกคน เพราะว่าสิ่งที่ปอสงสัยเนี่ยมันอยู่ข้างในนี้นะคะ แล้วก็เหมือนว่าจะอยู่ข้างบนนี้ด้วยนะคะไปแล้วรุ่นพี่เดี๋ยวฉันจะพาไปดูนะคะมาให้เราขึ้นมาที่บนดาดฟ้าตรงนี้เลยนะคะเพื่อนๆคะเห็นตรงนั้นไหมคะว่ามันมีอะไร มันมีบ้านเห็ดนะคะที่อยู่บริเวณตรงนี้นะคะเพื่อนๆและปอนะคะก็เลยสงสัยว่าทำไมนะคะข้างบนดาดฟ้าตรงนี้นะคะถึงมีบ้านเห็ดจิ๋วนะคะอยู่ตรงนี้ด้วยนะแล้วก็พอเราเนี่ยแปลงร่างเป็นตัวจิ๋วใช่ไหมเราก็สามารถเข้าไปข้างในได้ด้วยนะแล้วก็ข้างในนะคะไม่มีอะไรเลยนะคะ ไปค่ะไปดูข้อที่3กันดีกว่านะคะทุกคน กลับมาที่โรงเรียนกันนะคะที่ปอสงสัยก็คือทำไม ผู้ชายคนนี้นะคะถึงมาเดินวนไปวนมาอยู่แบบนี้นะคะแล้วเขาเนี่ยเป็นผอ.จริงๆหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะคะแต่ว่าเท่าที่ปอไปหาข้อมูลมานะคะเขาบอกว่าผู้ชายคนนี้เลยค่ะพี่ปอคือผอ.นะคะไอเราก็เลยงงว่าเขาจะมาเดินวนทำไมนะคะแทนที่เขานะคะจะไปอยู่ในห้องของเขาใช่ไหมก็เลยเป็นข้อสงสัยของปอนะคะว่าทำไมถึงมาเดินวนไปวนมานะคะในขณะที่ทุกคนเนี่ยก็เข้าเรียนหมดแล้วนะคะทุกคนนี่คือหน้าตาของผอ.นะคะดูจากท่าทางการแต่งตัวเนี่ยก็คิดว่า น่าจะใช่ผอ.นั่นเลยค่ะแต่ว่าไม่เหนื่อยหรอคะเมื่อเดินวนไปวนมาแบบนี้นะคะ ไปค่ะทุกคนไปดูข้อที่4กันดีกว่านะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือปอก็วาร์ปมาที่ฟาร์มนะคะ เพราะว่ามันอยู่ในด้านนี้เลยนะคะ ที่ปอเนี่ยเคยมาเล่นนานมากๆเลยนะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวปอจะพาเพื่อนๆไปดูกันนะคะ ว่าข้อที่ 4 คืออะไรนะจ๊ะ แล้วก็บอกเลยว่าข้อที่ 4 ในวันนี้นะคะ คือนี่เลยค่ะ บ้านรูปหัวใจที่อยู่บริเวณนี้นะคะ คือปอเนี่ยสงสัยว่า ทำไมนะคะบริเวณที่อยู่หลังเขาอันนี้นะคะ ถึงมีบ้านลักษณะแบบนี้อยู่นะคะ แล้วก็ภายในบ้านเนี่ยจะมีเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีเตียงนอนด้วยนะคะ แล้วก็ด้านหน้านะคะก็จะมีบ่อน้ำพุร้อนด้วยนะคะ ก็เลยสงสัยว่าเขาสร้างมาทำไม และอันนี้นะคะ ใครเป็นเจ้าของนะคะ มันคือบ้านคนหรือว่าเป็นสถานที่ที่ให้เราเนี่ยมาเที่ยวมาฮันนีมูนหรือเปล่านะคะ ทุกคนไปค่ะ ไปดูข้อสุดท้ายกันดีกว่านะคะ ข้อที่ 5 นะคะ บอกเลยว่าโคตรแปลกค่ะทุกคนไปดูกันดีกว่าเนาะข้อที่ 5 นะคะก็อยู่ในช่วงหุบเขาเหมือนกันนะคะ ปอคิดว่าเพื่อนๆก็น่าจะพอรู้กันอยู่แล้วละมั้งว่าถ้าปอบินมาบริเวณนี้นะคะ มันคืออะไรนะคะทุกคนแต่ว่าไม่ใช่ตรงนี้เนาะงั้นเราคงต้อง บินไปอีกหน่อยนะคะ น่าจะอยู่ข้างหน้าปอแน่ๆเลยนะทุกคน ตื่นเต้นว่ะ อันนี้ปะ นี่ไงปอเจอแล้วทุกคน และนั่นนะคะคือสิ่งที่ปอสงสัยมากๆเลยนะคะ ว่ามันคืออะไรนะคะทุกคนดูจากหน้าตาแล้วเนี่ยคือไม่ใช่มนุษย์แน่ๆนะคะ ทุกคนและพวกเขานะคะก็มีพลังด้วยนะ คือพลังเนี่ยค่อนข้างน่ากลัวเลยนะคะ คือเราเนี่ยสู้ไม่ได้แน่ๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่ใช้อาวุธสู้กลับนะคะและนี่แหละค่ะก็เลยเป็นข้อสงสัยข้อที่ 5 ของเราในวันนี้นะคะ ดูสิคะทุกคนมันแปลกจริงๆนะคะ เขาเนี่ยเกิดมาจากอะไร และเขาคือตัวอะไรชื่ออะไร ใครที่เป็นคนสร้างเขาขึ้นมานะคะ ดูสิดูสิโคตรน่ากลัวเลยนะ รู้สึกว่าเจ้าตัวใหญ่นะคะ จะเป็นหัวหน้าค่ะ ส่วนเจ้าตัวเล็กนะคะ น่าจะเป็นลูกน้องนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเข้าไปใกล้กว่านี้นะคะ เขาจะมากำจัดเรานะคะ ทุกคนนั่นแหละค่ะ ก็เลยเป็นเรื่องที่แบบมันแปลกจริงๆนะคะ เอาละค่ะ ก็เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเรื่องสุดแปลกนะคะ 5 ข้อในวันนี้นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะ จะชอบซีรีส์อันนี้กันด้วยนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ปอด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วกันนะ บ๊ายบายค่ะ
Damn.